ตายไปเพื่อน ตายไปเพื่อน reload นั่นไปไป บูท ได้หนึ่งไงระยะนี้ยิงได้อะ สุนหมด ไปไหน เยอะมากอุ้ยได้ด้วยตึงจัด สวัสดีครับชาว BadNessGAMER ท่านที่ผม gongza ครับวันนี้ในเกม Delta Force กันอีกแล้วครับวันนี้ครับเรามาพูดถึงปืนกระบอกใหม่ล่าสุดนะที่เห็นอยู่ตอนนี้เลยก็คือในส่วนปืน MK4 Submachine Gun นะครับเป็นปืนในส่วนของสายหมอที่บอกเลยว่าโหดจัดๆและมันคือส่วนผสมของปืนอะไรกระบอกที่เป็นปืน meta เอามาผสมกันกลายเป็นกระบอกนี้ครับจะโหดขนาดไหนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจ gongza ด้วยครับ
และก่อนที่จะรับชมคลิปครับ ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมครับ ผมขอแนะนำ Termcodegame บริการเติมเกมมือถือเกมออนไลน์ เปิดให้บริการมากกว่า 3 ปี สะดวกปลอดภัยแน่นอนครับ และก่อนซื้ออย่าลืมใส่โค้ด TGBD2024 เพื่อรับส่วนลด 3% สูงสุดถึง 50 บาท ก่อนจะซื้ออย่าลืมใส่กันด้วยนะครับและตอนนี้ครับ Delta Force นะครับเปิดให้เติมผ่านทาง Termcodegame แล้วครับสำหรับใครที่สนใจครับ โดยแบบผ่านทางแพลตฟอร์ม Steam ครับ เพียงแค่ใช้ UID ก็สามารถเติมได้เลยครับ และสำหรับใครที่เล่นผ่าน Garena นะครับก็มีให้เติมเหมือนกันสำหรับ Termcodegame ครับไม่ว่าจะเล่นเซิร์ฟไหนก็สามารถเติมได้หมดเลยครับและนอกจากนั้นนะครับยังมีบริการเติมเกมให้เลือกอีกหลายเกมครับไม่ว่าจะเป็น ROV Valorant Call of Duty Warzone และเกมอื่นอีกมากมายครับและฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับ Termcodegame ครับบริการฉับไวใส่ใจลูกค้าทักหาเพจ Termcodegame ได้เลยลิงก์อยู่ใต้ description ครับอย่าลืมใช้บริการกันนะครับ
อย่างแรกเลยก่อนที่จะเข้าในส่วนของปืนครับวิธีการปลดปืนในส่วนของกระบอกนี้นะครับก็คุณสามารถไปปลดปืนได้หน้ากิจกรรมเลยนะครับก็จะมีในส่วนของกิจกรรม season อยู่นี่ครับอาวุธใหม่ MK4 นะครับคุณสามารถปลดตรงนี้เลยนะครับก็จะมีในส่วนของ Operation กับ Warfare ซึ่งอันนี้ผมจะมาพูดในส่วนของโหมด Warfare เป็นหลักแล้วกันนะครับนะก็คุณสามารถเก็บในส่วนของแต้มให้ได้ 60,000 แต้มนะครับไม่ว่าจะเป็นกี่เกมก็ตามรวมกัน 60,000 แต้มปุ๊บในโหมด Warfare คุณจะปลดปืนกระบอกนี้เลยนะครับ ผมไปแล้วเรียบร้อยนะครับก็จะได้ปืนมาประมาณนี้ซึ่งผมก็แต่งปืนเอาเลเวลจนเต็มแล้วนะครับปืนมาประมาณนี้นะครับผมก็แต่งมา stat ประมาณนี้ครับก็หลักๆพูดถึงส่วนของปืนก่อนว่าทำไมผมแต่งมาประมาณนี้อย่างแรกเลยปืนกระบอกนี้นะครับมีในส่วนของความเร็วในการยิงเนี่ย872 RPM ถือว่าไวมากๆในส่วนของปืน SMG ถ้าเทียบกับกระบอกอื่นๆนี่ถือว่าอันดับไม่เป็น2รองใครเลยนะครับความเร็วของกระสุน721นะครับก็คือกระสุนก็ค่อนข้างโอเคนะครับไม่ช้าและไม่ไวมากจนเกินไปความจุ48นัดก็คือ magazine ใหญ่สุดของเขาคือ48นัดนั่นเอง นะครับในส่วนของระยะการยิงถ้าเราไม่ใส่ในส่วนของตัวเนี้ย จะอยู่ที่20 เมตรก็ถือว่าไม่ไกลไม่ใกล้ก็คือ SMG ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ระยะประมาณนี้อยู่แล้วดังนั้นผมเลยใส่ในส่วนของปากกระบอกปืน SMG Echo Suppressor นะครับที่จะเพิ่มระยะในการยิงนะครับ แล้วก็ใส่ grip หน้าเป็นตัวนี้ CR Prims Hand Stop นะครับลำกล้องตอนแรกปืนนี้บอกไว้ก่อนว่ามันจะยิงทีละ3นัดนะครับแต่ว่า ถ้าเราใส่ลำกล้องตัวนี้ก็จะยิงแบบ auto ได้นะครับซึ่งผมเชื่อว่าใครที่ปลดแล้วก็คงต้องเล่น auto แล้วเนาะ แล้วก็ magazine อันนี้48นัดนี้ไม่ต้องพูดถึงก็ได้นะครับรางเนี่ยผมจะใส่เป็นส่วนของ DD Python หมดเลยนะแล้วก็ในส่วนของ scope อันนี้ก็เป็น scope ใหม่นะก็ต้องไปปลดในคลังแสงนะครับก็อย่าลืมไปปลดกันนะใครแบบแต่ผมใช้ scope นี้นะค่อนข้างชอบพันท้ายผมใช้เป็นในส่วนของ Shadow Buffer Tube Stock ครับเพื่อที่ตอนเล็งขึ้น scope เนี่ยจะได้เดินได้ไวขึ้นด้วยนะครับ grip หลังผมใส่เป็นในส่วนของโมดูล AR Rare Grip นะครับนี่ก็ปลดในคลังแสงเหมือนกันใครที่แบบอาจจะเป็นผู้เล่นมือใหม่ไม่มีก็สามารถไปปลดกันได้นะครับคลังแสงแล้วก็ใส่ในส่วนของ AR Light Grip Price นะครับแล้วก็ ประมาณนี้นะครับเลเซอร์อะไรก็ใส่ข้างบนหมดแล้วนะครับการปรับเทียบนะครับผมก็นี่ขวาหมดนะครับขวาหมด ขวาหมดแล้วก็ขวาซ้ายนะครับ ก็แต่งมาประมาณนี้นะครับส่วนแรงดีดของปืนเนี่ยสำหรับผมก็แต่งมาให้ปืนเนี่ยดีดคือมันดีดมันค่อนข้างดีดเป็นเส้นตรงมีซ้ายขวาบ้างเล็กน้อยนะแต่ผมคิดว่าค่อนข้าง control ได้ดีนะครับมาดูในส่วนของตัวปืนกันดีกว่าแต่งมาประมาณนี้นะครับในโหมด Warfare นะนี่ตัวปืนก็ประมาณนี้เลย บอกเลยว่าน่ากลัวมากนะครับเรามาลองยิงกันดูนะปึ๊บ 0.27 เนี่ย 0.27 0.28 คือตาย คือถือว่าไวมากนะครับสำหรับปืนกลสำหรับปืน SMG เนี่ยถือไวมากแล้วกระสุนมันเยอะนะครับข้อดีของมันคือกระสุนมันเยอะมากและอีกอย่างหนึ่งเลยนะ สังเกตตอน reload ครับนี่เสร็จแล้ว ปึ๊บ ถือว่าไวนะฮะคือสำหรับผมมาปืนกระบอกเนี้ยมันเป็นปืนที่ผสมผสานกันระหว่าง ความรัวนะครับอันนี้872ใช่ป่ะมันจะเป็นในส่วนของน้องๆ MP7 นะครับคือรัวน้อยกว่าแต่เน้นรัวแต่กระสุนไวกว่าด้วยนะแล้วก็มีความแรงเนี่ยคือไอ้ปืนเนี้ย damage อยู่ที่23นะครับความแรงเนี่ยจะเป็นน้องๆ MP5 ลงมานะครับแต่ว่ารัวกว่านี่อันนี้820อันนี้872รัวกว่าแล้วก็ แรงดีดคล้ายๆกันแต่กระสุนไวกว่าแล้วก็ reload ไวกว่า กระสุนน้อยกว่าแค่2นัดครับแต่ว่า reload ไวกว่า สิ่งที่ผมชอบก็คือประมาณนี้คือมันเป็นเหมือนเอาข้อดีของแต่ละกระบอกมารวมกันให้เป็นปืนกระบอกนี้ก็คือแบบมันจะแบบกลางๆเล่นได้ดีหมดนะครับโอเคเดี๋ยวเล่นเกมกันดีกว่ามาดูกันว่าปืนนี้จะโหดขนาดไหนครับผมไปครับ let's go มาครับผมเข้าเกมมาแล้วฮะ ที่บอกเลยว่าปืนนี้เนี่ยสำหรับผมแล้วเนี่ยมันเป็นเหมือนปืนที่ มันคือ M4 อ่ะมันคือ M4 ของหมออ่ะนะฮะ คือ feel ประมาณนั้นเลยนะ นี่ความรัวไม่ต้องกลัวครับรัวจะจัดนะนี่ปืดหาย ยิงแบบเล่นหมอสาวด้วยโอ้โหปืดเดียว ครับโอ้ติด โอ้มีคนเยอะโอ้โห อุตส่าห์หลบฝั่งนี้โดนฝั่งนู้นไปครับทุกคน โอ้มีรถนี่ก็เหนื่อยๆเหมือนกันนะ โอเคครับไปเพื่อนชุบเพื่อนก่อน โอเค boost ไปฮะ boost ไปเพื่อน ตายครับไง ตึงปะ ปืนใหม่หมอมันตึงจัด reload ไป
Smoke barrage ready.
อุ้ยได้ตัวหนึ่งหันหลังมาไม่ทันนะ เยอะจัดเยอะจัดแต่เหมือนเพื่อนเราจะเข้า point แล้วครับทุกคน แต่ขวายังมีนะ โอเคครับผม กดไว้ครับ ปืนค่อนข้างคุมง่ายอันนี้เรื่องความคุมง่ายนี่บอกเลยว่าง่ายจริงนะ โอเคตัวเยอะตัวเยอะตัวเยอะดูครับไปก่อน เพื่อนครับ โอเคครับศัตรูยิงมา ยิงเมทไป ตัวสวอมอยู่ ตายครับ reload โอเครอมาฝั่งดีกว่า เอามาเคลียร์ตรงนี้ดีกว่าครับไง ปืนหมอใหม่มันดีจริงปืนหมอใหม่มันดีจริงรถอยู่ข้างหลังเรารถเลือบรถเพื่อนเราดีกว่า เราได้อยู่เราเดินสายข้างหลังเลยฮะอ้อมหลังมาโอ้เพื่อนโดนยิง บ้าเอ้ยเมื่อกี้มันเป็นจังหวะไอ้นี่ปืนพอดีอ่ะเหมือนมัน เก็บปืนพอดีเลยโอ้โหบ้าเอ้ยไปครับผมอยู่บนนี้ข้างหน้ามีคนนะ เรียบร้อยรวดเร็วทันใจ ว่าไงเพื่อน reload ก่อนปั๊บ โอ้ข้างหลังยิงมา โอ้โหเอาอะไรไปล่ออะไรอย่างนี้โอ้โห มันเป็นจุดเปิดครับเมื่อกี้ <laughs> เหมือนว่าเกมนี้ตึงๆนะฮะโอเค ตูอยู่ตรงนี้เยอะอยู่ พยายามมองหาคนอยู่นะ น่าอยู่ตรงนี้กันเยอะ นัดเดียว reload ผมโยนควันไว้ก่อน reload ไม่เสร็จบ้าเอ้ย โอเค ตายไปเพื่อน ตายไปเพื่อน reload นั่นไปไปบูท ได้หนึ่งไงระยะนี้ยิงได้อะ โอเค เมดไป โดนอยู่โดนอยู่กระสุนจะหมดแล้ว โอเค ดีพี่โอเค reload ทำไม โอ้โห เยอะมากๆครับแต่ยิงมันคือแบบมันจริงๆอ่ะเป็น SMG ใหม่ที่มันมากอ่ะ ถึงเวลารถเกิดเรามาแล้วครับทุกคน ยังบุกกันไม่เข้าเลยครับตรงนี้ เดี๋ยวระวังจุดเกิดไว้ตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ ไปครับผม โอเคเลยเพื่อนอ้อมหลังมา นี่มาเลยเพื่อนนั่นแหละฝากด้วยแล้วกัน ฝากด้วยเด้อโอ๊ <laughs> อุตส่าห์ฝากเพื่อนไว้ เจอศัตรูตรงนี้เฉย เราเกิดได้สองฝั่งแล้วครับถือว่าโอเคอยู่ น่าจะไม่ยากแล้วตรงนี้นะ โยนยาไว้โอเค โอ้โหล้มกันเป็นผักเป็นปลาเลยเพื่อน ถึงเวลาปั๊มฮะ ปั๊มชุบเหรอปั๊มแต้มครับ แต้มขึ้นไม่หยุดเลยเงี้ย <laughs> โอเคโอ้โหแล้วนี่เขา เพื่อนผมจะชุบเพื่อนไม่ได้จะโอเค <laughs> ไปกันต่อครับ
Strategic beacon ready to deploy.
มันเอานี่ยิงนี่หว่า
Artillery barrage ready.
เลยเพื่อน โอ้ไปยังไงล่ะครับ เพื่อน ตายไหม ตายว่าแล้วต้องตาย มันเอาป้อมไปนี่ยิงเราน่ะ เออ โอเค
Lari bro, bro, lari bro.
ฮะ ไปครับ เกมนี้คือเดือดดาลมากๆชุบมาเพื่อน ไป ยิงมาก่อน โอ้โหระยะนี้ เรียกได้ว่ายิงไกลก็ damage ลดนะฮะน่าจะมีเพื่อนชุบมาตรงนี้ไปกันต่อ Let's go นี่เพื่อนชุบ มีคนหรือเปล่าไม่มีพอชุบปุ๊บมาปั๊บ สุดยอด บ้าเอ้ย ยีเคลียร์นี่ก่อน ตาย reload โอ้โหดูโอ้โหถ้าตายพี่แบบโคตรเท่เมื่อยไหม เมดไป โดนไหม โดนอยู่นะ โดนอยู่โดนอยู่ reload โอ้โหเยอะเยอะแบบเยอะมากตรงนี้ เดือดจัดเกมนี้คือบอกเลยว่าเดือดจัดๆครับทุกคน ไม่มีใครยอมใครไม่มีสองลองหนึ่งอะไรวะ ไม่มีสองลองระเบิดโอ้ my god โอ้โห ออกไปก็เจอขวาเดินมาก็เจอซ้าย การต่อสู้เพิ่งเริ่มพยายามบุกเข้าไปเพื่อน ยิงให้เพื่อนโอเค รถมันมาจอดตรงนี้เลยนี่หว่า พยายามดันอยู่นะครับพี่ชาย โอ้ เจอควันก่อน โอเคเราต้องเอาควันไว้ก่อนฮะ โอ้โหโอ้โห ไอ้ฝั่งนู้นก็ยิงมาไอ้ฝั่งขวาก็ยิงอีก <laughs> ตอนนี้ผมคิดว่าเราควรจะเข้า B1 ให้ได้นะครับ จิลลี่มีอยู่นะ ยิงระยะนี้ <laughs> โอเค เดี๋ยวขวาเพื่อนมาลุกขึ้นมา ผมยังชุบได้อยู่ โอเคบูทไปครับ ยิงกดไปก่อนนั่นแหละ reload คุณเมธไป ตรงนู้นเต็มเลยพี่ กดค้างไปก่อนอะโอ้ ปืนอะไรยิงวะน่ะ อ๋อไม่ได้ปืน <laughs> โอเคก็ว่าปืนอะไรยิงแรงแรงอ๋อ เอาข้างหลังมาอีก เอาตายเหรอโอเค หยุดได้แล้วครับทุกคน เกมนี้คือเดือดจัดครับด้วยความที่ต้องบอกไว้ก่อนว่าซีซั่นแรกซีซั่นเพิ่งเปิด นะเปิดวันแรกนะวันที่ผมอัดเนี่ยมันก็เลยแบบค่อนข้างจะตึงมากๆแล้ว เพื่อนเราเอารถไป ครับ ได้อยู่ reload ไปต่อ ลงมาเพื่อนเหมือนข้างบนจะมีคนนะ โอเคมีดิข้างหน้าเลยเนี่ย โอ้ยอยู่บนนี้เลยอ่ะเพื่อน สวยอยู่ reload ไป ผ่านไปก่อนหนึ่งทีแต่ฝั่งนี้มีคนแน่นอน ข้างบนนู้นก็มี โอ้โดนสแกน ตายครับ โอ้โห ข้างหน้ามีขวาก็ยิงมา ไปกันต่อ โอ้เพื่อนนั่นแหละ ยิงหน่อยครับพี่ชาย นั่นแหละลงมา เมดไป reload ไม่อย่าเพิ่งทิ้งเพื่อนโอเค มันยิงระเบิดไปแล้วพอดีจังหวะระเบิดพอดีอะไรเยอะไปหมดเลย โอ เคเพื่อนเรามาทุกอย่างโอ้โห ควันไว้ก่อน ควันไว้ก่อน พังไว้พังไว้ โยนยาโยนทุกอย่างให้เพื่อนโอเค reload ยิงมาครับนั่นแหละฮะกดค้างไป reload ตายไปเพื่อน ไปเลยเพื่อน ยิงอย่างมันยิงอย่างเดือดอะจังหวะนี้ผมบอกเลย ยังไปกันต่อได้ฮะ B2 เพื่อนเราไปยึด แต่ B1 ยังไม่เคลียร์นะครับ น่าจะลำบากนิดนึงครับ ไม่มีคนเหรอ นี่ไงล่ะเพื่อนจะมีคนขึ้นมา ไปไหนแล้ววะพี่ โอ้โหเพื่อน ชุบก่อน ลงมาเพื่อน โอเค B1 เคลียร์ครับ ผมจะไป2กันหมดละ ปืนบอกเลยว่ายิงง่ายนะสำหรับผมถือว่าเป็นอีกหนึ่งปืนที่ยิงง่ายมาก คือปืนมันดีดแบบเป็นเส้นตรงอ่ะค่อนข้างจะ control ง่ายมาก เมดเลยแล้วกัน โดนไปคนเดียวโอเค ไปกันต่อ โอเคเพื่อน ลุกขึ้นมา โดนยิงอีกรอบ นั่นไง ชุบมาเป็นตัวล่อชุบมาเป็นตัวล่อเพื่อนจะเป็นตัวล่ออยู่ เอ้ reload บูไปหนึ่ง ศูนย์หมด ไปไหน เยอะมากอุ้ยได้ด้วยตึงจัด ปืนมันตึงจัด reload แล้วทำไม ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาเพื่อน เทได้หนึ่ง ว่าต้องอ้อมฝั่งนี้แล้วป่ะ ต้องอ้อมแล้วต้องอ้อมแล้วชุบก่อนชุบก่อน มันเอาB1แล้วด้วยเพื่อน โอ้โหสองตัว ได้ตัวอีกตัวหนึ่งมา โอ้โหเกมนี้คือมันเกินนะคือเกมนี้แบบ non-stop จัดๆนะทุกคน <laughs> คือต้องบอกว่าจริงๆอ่ะความมันของ Delta Force คือประมาณนี้แหละครับ คือแบบคนเยอะๆแล้วยิงกันแบบเนี้ยตึงๆมันๆเดือดๆเนี่ยแหละนี่คือความมันของ Delta Force ครับ โหมด Warfare ถ้าคุณเจอห้องที่แบบเป็นคนเยอะๆนะ โคตรมันผมบอกเลย reload มีคนวิ่งมามีคนเย้ย reload ไปต่อไม่ได้โอเคมาฝั่งนี้ เปิดล้มด้วยชุบได้ปะ มีคนวิ่งมาข้างหลังเย้ย โอ้โหได้ยินแล้ว แต่แบบชุบแล้วจะเสร็จแล้วไง ออกไม่ทันนู้นเล่น missile มาแล้วโอ้โหอะไรวะเนี่ยเยอะจัง เราก็ได้ missile นี่หว่า ลงไหนลงสอง ลงตรงนี้แล้วกันไป รู้เรียกลงสองไปแล้ว โอ้โหแล้วซ้ายขวาเลยเต็มหมดเลยครับ ครับก็น่าจะประมาณนี้ครับคือปืนมันจริงนะครับยอมรับเป็นหนึ่งปืนที่ยิงมันยิงเดือดนะฮะ เน้นความมันเน้นความเดือดมากนะครับแล้วเมื่อกี้ติดด้วยนะฮะ <laughs> ลงติดลงติด อันนี้ไม่น่าติดบัมเรียบร้อยฮะ นะก็ประมาณนี้ครับชิวๆครับแต่ปืนดีจริงลองหยิบไปเล่นกันดูครับบอกเลยว่าเล่นหมอแล้วแบบเป็นหมอซิ่งหมอวิ่งยิงอ่ะกระบอกนี้ตอบโจทย์มากๆนะครับโอเควันนี้แล้วกันฮะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์ sub แชร์นี่เรียกว่าคนค่อนข้างใกล้เคียงกันเลยนะเลยยิงกันเดือดขนาดนี้ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับ